คือมีเสียง อะเด อะเด เสียงคือหมาแท้ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ลูกย่อยตามต้นพุ้น สองสามต้น
ได้เลยนี่คืออยู่
นะ
ยอดยังหาเลย
ตัวเสียงหยังแค่ ตัวเสียงหยัง
ตัวเสียงหยัง
จัก รอดได้ยินอยู่บ่
นี่บ่ โอกๆ นี่
หมดแล้วอยู่ในถ้ำนะ
อึ้ง
อึ้งพี่สังคือขู่ฮ้องนะฮะ
อวกอวกนะ
บ่แม่นอวกได้
จักแล้วผู้รู้
เสียงบางเทื่อก็เป็นงูได้มันขู่
คิดว่าแบบนั้นอยู่
เออ อีแป้งเห็นตัวใหญ่เด้อ
เออ
เป็นคาบอยู่ในหน้าถ้ำ ก็ถ้ำนี่แหละที่มันเว้า
ก็เว้าแล้วมันมีงูอะนะ งูจงอาง
ฮะ
จงอาง
แม่น เพิ่นขู่เฮาบ่ให้เข้าใกล้แล้ว
งูก็เป็นไปได้
ที่จะได้ยังงูจะเป็น
อยากไปเบิ่งจะได้เสียงหยัง
มันคล่องใจ
เป็นคล่องใจ